Enlisted นะครับ เพิ่มเติมคือใส่หมวกเหล็ก M1 หรือ M10 จำไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่นานแล้วจำชื่อไม่ได้ด้วย การจะเล่นเกมให้มันสนุกสนานเราจะต้องมีหมวกนะครับ ขั้นแรกต้องมีหมวกก่อนนี่หมวกนี้เลยหมวกทหารอเมริกันและเราต้องเล่นเป็นอเมริกันใช่ เสียงผมรู้สึกจะก้องก้องอยู่ในหูในหัวไงก็ไม่รู้เสียงมันเข้ามาในทางหมวกเหล็กนะฮะ มา เริ่มแรกแน่นอนทหารช่างเกิดตรงไหนก็ได้ในโลก เกิดแนวหลังก็ดีเพราะว่าเน็ตเราผมว่าตอนนี้เน็ตมันอ่องๆไงก็ไม่รู้ มันดูแบบตอนแรกเข้าเกมมาใช่ตัวละครจะผุดขึ้นมาใช่ไหมแต่นี่มันแบบมันโล่งๆมันไม่มีอะไรเลยแล้วดูดิพอเราเข้าเล่นทีไรมันก็จะเลื่อนแนวตลอด รู้สึกเวียนหัวหนักหัวโยกไปทางนี้ก็จะเอนไปทางนี้โยกทางนี้ก็จะเอนไปทางนี้ โอเค เดี๋ยวเราคงได้เข้าเล่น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 แล้วมั้ง โอเคได้เข้าแล้วแต่เราของงอกกัน ของจะงอกให้เราไหมงอกให้อะเปล่าจะงอกอะเปล่าเซตได้ไหมตรงเนี้ย อันนี้มันก็ห่างจากจุดเกิดมาจึงหนึ่งผมว่าน่าจะสร้างไม่ได้หรือเปล่านะเฮ้ยสร้างได้ว่ะประหลาดไม่เป็นไรสร้างได้ก็สร้างเลยมีคนเกิดแล้วปิดหน้าต่างหน่อยเกะกะเอาไอตัวนี้ไม่มีไอ้นั่นนี่ไอ้นั่นอะไอสิ่งที่เรียกว่าปืนใหญ่ผมว่ากะจะมาสร้างปืนใหญ่นะอดเลยเหี่ยวเลยโผล่มาโอ้ยกลางเกมค่อนครึ่งซีกโลกละไม่รู้ตรงนี้จะเห็นแนวศัตรูอะไรหรือเปล่านะมาร์กแวะซักเกอร์เบิร์กหนักหัวว่ะ <laughs> ถอดออกดีไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเพื่อความสมจริงก็หลบระเบิดโอ้ระเบิดใกล้ใกล้จัด เซตไว้กันจุดเกิดหาย โอเค ขึ้นไปข้างบนจะมองเห็นไหม โอเค เพื่อนอยู่ mark ไว้ที่ไกลๆ mark ไว้ตรงโน้น mark หน้าต่างนั้น ผมอยากได้ไอ้นั่นจังเลย ทางตรงนี้ดีกว่า สูงๆดี ข้างล่างมันเหี่ยวไป ทหารช่างครับ วิธีทหารช่างเราจะเน้นสร้างเพื่อนกระโดดลงมาแล้วหรือเปล่า ใช่เพื่อนกระโดดลงไป เห็นเคลื่อนไหว ไหวหรือเปล่า ไหวไหมไม่รู้ยิงมั่วๆเดี๋ยวก็โดน ไม่โดนก็โดนเพื่อนนั่นแหละ มีเพื่อนเกิดแล้วไหนวะ ไหนอะ อ๋อยืนน้องโง่ <laughs> ยืนอยู่ข้างบน เอ้ยมาถึงมันยิงได้เลยเหรอไม่ใช่แล้ว แม่งสูงมันไม่กล้ากระโดด <laughs> สูงเกิน กระโดดลงไปเลยไปนั่นแหละตายไหม <laughs> ตายป่ะ ปิดไว้บังไว้ ไม่กล้าลงอ่ะ <laughs> ลงก็ได้โอ้ยโอ้ยสูงสูงสูง โอ้เกือบตาย กระโดดหน่อยโอ้โหนี่ขนาดกระโดดแล้วเลยยังแหกเลย เอ๊ะ มาร์กไว้ ทำไมระเบิดมาลงอะไรแถวนี้ ใครมายิงอะไรเปรี้ยวๆแถวนี้ มีใครอยู่นี่นี่ไหมปาเลยมีเปล่าไม่รู้ ในตรงเนี้ยชอบมีคนโผล่มาตลอดแล้วผมก็คือหนึ่งในนั้น <laughs> เออติด ไหนวะเห็นไฟแวบๆ mark มั่ว mark ซั่ว mark หมดอะ สร้างอ่ะหมดแล้วเอาสร้างไม่ได้ โอเคจะบุกแล้วนะ ไม่ตายเพื่ออุ้ยมีคนยิงใส่ โอ้ดีนะผมใส่หมวกเหล็กป้องกัน <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย โอ้ยเชี่ยออกกระจาย เห็นผมสะดุ้งไหมใช่ผมสะดุ้งผมตกใจ อ๋อตรงนี้ที่เรามาร์กไว้ คันฮะหมวกไม่ได้ใส่ขี้ฝุ่นขึ้น โอ้ติด โอ้เครื่องบิน โอ้ย โอ้ยโอ้ยชนอ๋อติด อ๋อติด ลงแล้วจ้า วางระเบิด เปลี่ยน มันก็ยืนตรงนี้สิมึงจะไปไหนล่ะ ศัตรูอยู่ไหนละ ปิ้ว เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อลืมไปว่าปุ่มโยกกับปุ่มใส่ระเบิดปุ่มเดียวกัน ปิ้วปึ้ม ปิ้ว เพื่อน สั่งไปที่บ้าน แต่เราจะวิ่งตามลงไปไปเลยเพื่อนไปเลยเดี๋ยวตามไป โอ้ย แหก หอกหักล่วงเป็นมะเขือเทศ แล้วเราตัวเดียวอีกแล้ว มันจะมีศัตรูด้วยนั่นไง มันเอามีดมาเสียบแล้ว อ๋อ มันจบเกมก็ว่าเพื่อนมันหายไปไหน เราเข้ามากลางเกมค่อนปลายเกมไง เพราะเพื่อนอันดับหนึ่งมันได้ 2,000 กว่า ตราบใดที่มันขึ้นพันอะแสดงว่าเกือบเกือบกลางเกมละ โอ้ย อันนี้หมวกสวย อันนี้หมวกซื้อนี่หว่า ใช่ไหมเนี่ย เออ หมวกซื้อ เพราะปกติมันจะมีแค่วงกลมอยู่ข้างหน้า อันนี้มันเป็นแบบเป็นแถบ อันนี้เสื้อพราง อันนี้ก็ซื้อวะเนี่ย ไม่แต่คนซื้อวะ อันนี้ก็หมวกซื้อ เออ ใช่ไหม มันใส่เสื้อหนาเออ อันนี้ชุดเดิมๆ อันนี้หมวกซื้อ หมวกขาว หมวกขาวชุดธรรมดา ซื้อหมวกอย่างเดียว เราดูเลยเรามาค่อนครึ่งเกมแล้วได้เท่าไหร่ โอ้โหแล้วตัวกลางมันเท่ไปไหนเนี่ย เล่นมานานแล้วนั่นน่ะ อันดับ15ตาย2 <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เราขอเล่นแบบต้นเกมบ้าง ผมถอดทอดหน่อยหนัก โอเค ค่อยยังชั่ว ผมแยกไว้ว่าหูซ้าย หูไหน หูซ้าย หูขวา หูขวา ผมจะแตะสกอตเทปเอาไว้ ให้รู้ เดี๋ยวจะได้ไม่สลับโมซั่ว หูฟัง 20 บาทคือดีมาก อันที่มันเป็น ยาว 20 เมตรอะ <laughs> 10 เมตร 20 เมตร 20 บาท นี่คือแบบหูฟังมันดีเว้ย 1 หูมันไม่อับ หูมันไม่มีเหงื่อไหลออกมาให้มันคันหูเล่น ใช่ ถ้าเราใส่แบบครอบหูอะ เหงื่อมันจะออกเว้ย หูแล้วมันจะเน่า หูเน่า <laughs> ต้องไปหาหมอนะ หูเน่าอะ มันจะเป็นโรคไอ้หูน้ำหนวก โอเค เกิดเป็นตัวไหนก็ได้อะ มาสักตัว เฮ้ย ไม่เอาหมอ จะจามก็ไม่ได้จามหายเฉยๆอย่างนั้นนะ โอเค ตะโกนหน่อย เออ นั่นแหละ เข้าไป อยู่ไหนวะศัตรู ทหารช่างมาถึงก็ต้องสร้างก่อนเลย ไม่สร้างไม่ได้ ศัตรูอยู่ใกล้มาก 60 กว่าเอง ไอ้เลขพวกเนี้ยเราจะใช้ต่อเมื่อ ไอ้นั่นเว้ย ใช้กับปืนคก เพื่อนเกิดแล้วมั้ง ใช่ไหม ไม่ เกิดแล้วเกิดแล้วเพื่อนเกิดแล้วโอเค เดี๋ยวอย่าดันบ้านแหว่ง เฮ้ยเดี๋ยวนี้สร้างแบบตะแคงไม่ได้แล้วเหรอ เมื่อกี้มันยังขึ้นเขียวๆอยู่เลยตอนนี้ไม่ขึ้นแล้ว โอ้ติดติด ได้ไหม ไหนล่ะ โอ้เกมบั๊กอะ <laughs> แล้วน่ารำคาญ มีใครอยู่แนวหน้าบ้างหรือเปล่าขอปาระเบิดหน่อยนะ แต่ละล่าใครยิงอะไรอยู่ตรงไหน โอ้โห สร้างไม่ได้เดี๋ยวจุดเกิดเพราะมันแนวศัตรูจุดยึด เพื่อนมาแล้วโอเคอุ่นใจหน่อยปืนกล อุ้ยไม่อุ่นใจอ่ะโผล่หัวคือตายเลย จุดลงระเบิดตุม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  ท่านจะโดนปตอสอย บีบแต่เอาเลิกเอาชัยเดี๋ยวก็ไปตายแล้ว ใครมาขุดอะไรไว้วะโอ้ชีวิต ไหนวะ รถถังเองอยู่ไหน อยากโลนะ โอ้โหโดนเกาะว่ะ โอ้โหโดนสายพานไอ้ล้อ หายไปไหนแล้ว ไม่โดนโอเคเพื่อนมาร์คให้ โดนไหมไม่โดน ไม่เป็นไร วางระเบิดแปะก่อน โอ้โห โดนปืนกลสาดเข้ามา ไม่มีใครยิงออกไปเลยเหรอ อย่ามองอย่างนั้นเพื่อน วิ่งไปมาวิ่งมาได้แต่อย่ามองอย่างนั้นได้ไหม อุ้ย ยิงเข้ารูแต่ไม่โดน ซอยคอยแน่ ขอปืนกลหน่อย ขอกระบอกเนี้ย ไม่เอาไม่ได้วะ เอาอันเนี้ย เออ อยู่ข้างบน วิ่งอยู่ข้างบนนู่น ไม่มีใครอยู่เลย ตรงนี้มันยังเหงาเลย อ้าว ม่องแล้วเหรอ โอเค โดนระเบิด ไม่มีใครละ เพื่อนพยายามบุกไปอยู่ ใคร อย่าทำอย่างนั้นเพื่อน อย่าตอกไปตรงนั้น เสียว ข้าเสียว เสียวเหลือเกิน โอ้โห กระสุน ขอกล่องกระสุนได้ไหม เอ็งสร้างอะไรของเอ็งเนี่ย เอากล่องกระสุนโว้ย โอเค เพื่อนปีนเข้าไปแล้ว ผมควรไปด้วยไหม ไม่ ไม่ควร แต่ก็ไปแล้ว ไป ไม่ ก็ลงสนามเพราะอะไรถึงลง สวัสดีเพื่อน สวัสดี สวัสดี หนี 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 เกะกะ เกะกะ เรียบร้อย เพื่อนข้างหลังน่าจะมองไปด้วย <laughs> แต่จุดเกิดเราไม่อยู่แล้วดิที่เป็นรถอะ พอเราเล่นเพื่อนก็เล่นด้วย นะ ตลอด จริงๆผมชอบเล่นหน่วยปืนคกนะแต่ว่าหน่วยปืนคกผมแทบไม่ได้อัพอะไรเลยไงเรื่องของเรื่อง
We need artillery support.
ไปดีกว่า อ้าวปืนหายหมดแล้วว้า แย่จัง ไปเลย เต็มที่เลยกระโดดข้ามไป
Gonna burn them with phosphorus!
ระเบิดใส่หน้าเพื่อนไปเลยนั่นแหละ โอ้ไหนวะมองไม่เห็น โอ้มันยืนข้างหลังข้างหลังรถถังแนว เมื่อกี้เราออกประมาณแนวไหนแนวตรงนี้ ไม่เกิดตรงนี้แต่ผมจะขึ้นบ้าน บ้านไหนวะบ้านหลังไหนเนี่ย บ้านหลังนี้ ไม่รู้ไปถึงเปล่า ไม่รู้มีใครอยู่หรือเปล่า ปาไปก่อนฟิว ผมว่าจะไปสร้างจุดเกิดนะ สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดี ไอ้เชี่ยระเบิด เองเหรอปามาทำหอกอะไร เพื่อนบอกกูไม่ได้ทำ <laughs> เชี่ยจุดเกิดหายไปแล้ว คุณตีน น่ะ โดนเตะออก ปาระเบิดใส่ฐานเราพังและ มันก็เตะเราออกเนี่ยแหละครับเกมส้นตีนเนี่ยผมบอกเลยครับว่า ถ้าคุณโกงคุณสามารถฆ่าเพื่อนได้ไม่จำกัดแต่ถ้าคุณ โดนเพื่อนแกล้งแล้วคุณยิงมันตาย คุณจะโดนเตะออก และเอาไว้เล่นเดือนหน้าใช่ แต่ตอนนี้ผมจะเล่นแบบสควอตกันละกันโดนเตะออกมันไม่มีเซิร์ฟให้เล่นนะดิเรื่องของเรื่อง คุณอยากยิงเพื่อนใช่ไหมแน่นอนไปหาโปรแกรมโกงมาแล้วมายิงเพื่อน ยิงให้หมดเลย <laughs> คุณจะไม่มีวันโดนเตะออกผมเคยดูช่อง YouTube คนจีนเว้ย แล้วมันใช้โปรแกรมโกงแล้วมันฆ่าทุกคนแม้กระทั่งเพื่อนศัตรู อะไรต่อมีอะไรบินหายตัวปลอมเป็นเพื่อนนู่นนี่นั่นโน่น ไม่โดนเตะออก ไม่โดนแบนไม่โดนอะไรทั้งนั้น มันคือ2มาตรฐานเว้ยและเกมนี้ หลายคนมันก็บอกว่ามันมีไอ้โปรแกรมโกงนู่นนี่นั่นโน่นกับผู้พัฒนาสิ่งที่ผู้พัฒนาแม่งบอกคือ มันคือความปิงเว้ยไม่ใช่โกง ไอ้สิ่งที่ร่วมเล่นเอ้ยอมตะเล่นฆ่าเพื่อนเล่นแกล้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย นะ มันบอกคือปิง มีปัญหาที่ปิงของคุณเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทาง เกมเลยสักอย่างเดียว และไอ้คนทำอ่ะมันก็บอกว่ามันจะเอาเกมเนี้ยลง Steam ให้ได้ และก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเก็บเงิน นะ เกมแบบนี้นะเองจะมาเก็บเงินทำมะเขือ ต้ม แล้วแม่งยิงไม่โดนด้วยนะ ตรงไหนวะได้ยินแต่เสียงปิ๊บปิ๊บ เข้าหัวไปดิ แล้วไม่มีคนเกิดด้วยดิเรื่องของเรื่อง รถถังเกิดอย่างไกล เอาจุดเกิดโดนแหกไปแล้วเพื่อนไม่เกิดด้วยเรื่องของเรื่อง ฟังแล้วแต่เพื่อนไม่เกิด ยิงเพื่อเปลี่ยนกระสุน โอ้โหยังแหลกอ่ะอันนี้ผมพูดเลยแหลกจริงๆมัน แหลกปิง โดน โดน ไม่โดน แค่สะกิด โหลดนานเกินรถถังคันนี้ โดน แหกยัง แหกเปล่าไม่รู้แต่ยิงไป ติดอะไรวะติด อะไรก็ไม่รู้ กระสุนหมดพอดีด้วย โอ้ my god รัสเซียผมไม่ถนัดเล่นนะแต่ก็เล่นได้นะ ตอนเราสร้างจุดเกิดดีๆ เพื่อนก็ไม่เกิด เพื่อนมาก็มา บ่นไปแค่นั้น <laughs> อ้าว ติด เจ็บด้วย เจ็บด้วย อุรา อุรา AI มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณ AI มันเป็นปืนต่อสู้รถถังใช่ปะมันสลับมาเป็นปืนต่อสู้รถถังไม่เป็น มันจะใช้ระเบิดโง่ๆในการปาเว้ย ไม่วะ
Артиллерия, огонь по квадрату!
จุดเกิดแหกอีกแล้วอีหยังวะ